ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงของลาวพัฒนาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ลาวพัฒนาของน้องต้าก่อนเนาะค่ะ ของน้องต้าก่อนน้องต้าพารวยงวดที่แล้วน้องต้าว่างอยู่ที่ขออนุญาตขยับนิดนึงเด้อค่ะ จะได้เห็นผลนะ น้องต้าว่างอยู่ที่เข่าเก้ากับสี่พี่น้องค่ะ เก้ากับสี่มาครบเลยเด้อค่ะ เพียงแต่กลับหัวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสี่หกซะค่ะ นะคะเก้ากับไปเข่าเก้าแปดข้างล่างเนาะค่ะ นะคะ ส่วนสี่มาบนเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสามเก้ากะ อ่าบ้านแอดก็ยังได้คือเก่าอยู่เนาะค่ะพี่น้อง หาสำหรับหม่องใดที่เพิ่นเล่นหาตัว ก็ยังได้อยู่คือเก่าเนาะค่ะ เขาสามงวดแล้วนะคะสำหรับหาตัว นะคะ ก็จังสี่นะคะผลมันจะจังสี่เนาะค่ะมื้อนั้น เล่นอยู่ที่กับสี่ปรากฏว่าของน้องตาเขาเด่นมาครบ จบด้วยบ่แตกค่ะพี่น้องว่าจะเอามือที่สาม บ่ได้นะคะ มือที่สามบ่ได้ ไม่พี่น้องนะคะรถก็คือรถเนาะค่ะ ก็ ดีใจนำพี่น้องอยู่เด้อค่ะสำหรับถ้าอ่า ผู้แลนเนาะค่ะผู้เล่นเลขวิ่งเลขแลน ถ้าเล่นเลขรูดก็คือได้นะคะ ได้ทั้งสองเลยค่ะ ได้เทิง เก้าแปดเทิงสี่หกเลยค่ะพี่น้องมาหน้าใดก็ได้ว่าแต่ติดสี่ติดเก้าเนาะค่ะนั่นคือรูดค่ะ ค่ะพี่น้องนะคะ ดีใจนำเด้อค่ะผู้ติดตามเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ของน้องต้า จะไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาใบออกพี่น้องค่ะ ค่ะ พัฒนาปากกาเมจิกหมดต้องตัวนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ค่ะ ที่สิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิบเก้า เมษเอ่อพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ นะคะ เด่น เด่นอยู่ที่ ศูนย์ สองเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ เด่นอยู่ที่ศูนย์กับสองค่ะ นะคะ เป็นไดเนาะพี่น้องผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อจะไม่พลาดการมองเห็นนะ กดแชร์ออกไปนำเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ ขออนุญาตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะขออนุญาตแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนา ค่ะ แอดเขียนตัวหนังสือตัวใหญ่จนว่ามี เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาบอกนะคะเอาตัวหนังสือน้อยๆก็เลขนะแอด ค่ะจัดไปค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นเว้าไปแน่กะหลงนะคะ เอาเก็บไปตามนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จะได้บ่เป็นการเสียเวลานะคะพี่น้องคะ น้องต้าพารวยนะคะ นะคะ น้องพารวยมีว่าเป็น ศูนย์สองเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ศูนย์กับสองเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ กล้องก็จะหักแล้วล่ะพี่น้องงัดหลายงัดขึ้นงัดลงหลายนะคะ ค่ะ ต้องขออนุญาตขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ เด่นศูนย์กับสองเนาะค่ะจับคู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ศูนย์สี่ค่ะพี่น้องเมจิกหมดเขียนปะใส่ปากกาอันนี้เขียนก็ต้องเขียนเขียนตัวใหญ่เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะหมึกมันบ่ใหญ่ ใจมันบ่ใหญ่นะคะ ศูนย์ห้าค่ะพี่น้อง นะคะ ศูนย์สี่ศูนย์ห้านะคะพี่น้อง ศูนย์หกค่ะพี่น้อง นะคะ ค่ะพี่น้องเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์แอดนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ คันเว้าไปเนี่ยใจก็ไปนำตัวค่ะก็เลยลดซะ มันจั่งบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องนะคะเพราะว่าแอดลงคลิปสาวนี่มื้อนี้ของตอนนี้อยู่สี่คลิปนะคะทำเวลาเพราะว่าจะได้ไปหับหลานเนาะค่ะพี่น้องนะคะจะได้ไปหับหลานเดี๋ยวจะบ่ทันนะคะบ่แม่นบ่ทันดอกค่ะรถมันก็อ่างนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ จับคู่รองสองค่ะสองสี่สองห้าหกพี่น้องนะคะ แต่ว่ามันก็ตัวใหญ่งามของเมจิกอยู่ดีแหละเนาะค่ะ ถึงจะบ่เคยกะดีเนาะพี่เนาะแฮงบ่ค่ะโอ้แอดจะเอาปากกานี่ล่ะมาใส่บัดนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะนะคะ ค่ะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ส่งน้ำใจมาให้หวยมีที่มาเด้อค่ะ แอดลงของรัฐบาลไทยแอดจะจังจะเอ่ยชื่อให้นะคะ ว่าของผู้ใดมาฮอดไสแล้วนะคะจักบาทพี่น้องเนาะแอดขออนุญาตเพิ่นไว้เบิดแล้วค่ะอ่าสำหรับเจ้าของเพิ่นเนาะนะคะแต่แอดเฮ็ดสมมาภาควรนะคะ จะบ่ได้เฮ็ดให้เสียหายเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะ ค่ะสามตัวหางเดียวของมือนี้นะคะพี่น้องนะคะสามตัวหางเดียวของมือนี้เลขน้องกับเลขห้าน้อยกับเลขลาวนี่มันจะมาเกี่ยวกันค่ะพี่น้องนะคะสูตรออกมาได้กันมาเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะสองศูนย์ห้าเด้อค่ะพี่น้องลาวพัฒนาของน้องตาเนาะค่ะกะเดินทางมาสู่ถ่ายคลิปแล้วกะกับขอบคุณขอบคุณพี่น้องมารับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะกะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ